ฉันจะไม่ตายง่ายๆแล้วฉันจะไม่ยอมง่ายๆ
ให้พวกเราจัดการดีกว่า
เอ๊ะเฮ้ นี่นายเป็นใครนะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายเป็นใคร
ว้าวน่าสนุกจังเลยนะ
การนะ
ฮะ นี่เลนอะไรน่ะ
เอาละใส่เลยแล้วบ
จะใส่ไหนถอด ฮะ
ู
กดตัวแม่งเลย
สุดยอดเลยใช่ไหม ชื่อของฉันมีนามว่า TV Man ใส่เลนเถอะนะ
ได้ โอเคฮะพวกมันมาแล้ว เตรียมตัวนะ
จุจุจุเอาไว้เด็กๆ กูเพิ่งโผล่มาแค่ EP เดียวจะมาทำเป็นกระเดกระดานะ ตายซะเด็กๆ
โอ้ไม่พวกเรากำลังจะตายกันหมด
มีแค่นี้สินะ พวกโถส้วมนะ นึกว่าจะเก่ง ก็ขอแอคหน่อยละกัน ว่าดีครับฟู คิดว่ากูตามไม่ทันหรอกเพื่อนมึงไปตามไป หา
มันฆ่าลูกน้องกู กูจะฆ่ามัน
เรื่องผิดคนแล้วหรือเปล่า ยอมตายได้ไง กูจัดให้ โถ่เอ้ยเดี๋ยวใครมาแม่สีมือมาเดี๋ยว่จบไม่สวยเลยนะเนี่ย
มึงมาดวลกับกูนี คิดว่ามึงเฟี้ยวมากคนเดียวเหรอ
แล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ กูเฟี้ยวสุดแล้ว แล้วกูก็ไม่ได้โม้ด้วยนะ ตายซะ ต้องอย่างนี้สิ มันถึงจะสนุกขึ้นมาหน่อย
แล้วถ้าเจอกับกูจะสนุกไหมล่ะฮะฟู ขอกำลังเสริม
ถึงเวลาที่ฉันจะช่วยนายแล้วสินะ ไททันสปีกเกอร์แมน รอแป๊บเดียว
เออ ช่วยด้วย กูเพิ่งมาแม่งโอ้แม่ง เอ้ยโอ้โอ้โอ้
ไม่มีใครห้ามกูได้
ไม่มีใครห้ามแกได้อย่างนั้น
ไอ้ตูมแน่ใจเหรอว่ากูได้
ทำเพื่อนใครได้ โตเห็นไหมแค่นี้ พวกแกตาย
ลูกพี่รักแต่ไม่เป็นไง
แกได้ใจเหรอ หัวหน้าครับออกมาได้
แน่เลยครับมันมา
โอน
ช่วยด้วย
เก็บของ
คน
ดีนะที่กูไม่ตาย
ไม่คน ไม่คน
ทำกูทำไมเนี่ย
ไปคือจอห์นซีน่าไง
ดี นะที่กูยิงไม่ตายเย
เฮ้ย
่
อย่าเก่านะน้อง นี่นะ
ใครทำลูกพี่กูวะ
นะ
มึงโดนพี่แน่
ไปกับจอห์นซีน่า ตู้แน่ตู้นะตู้ โทษทีนะที่มาช้า แต่ยังไงก็จัดการมันไม่ได้นะ ไปก่อนนะตู้
ยอดไหมทุกคนยอดเยอะเลย
โอ้ยแม่งยังเล่นไปไม่หมดแล้ว แม่งคาเมล่าแมนจะกำจัด
ไป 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 ทำเพื่อนกันเหรอ
โอ้กูใส่
นี่แน่
รับเจอช่างแม่ง
เจอแน่
เป็นนาค่ามีอีกนะ
ตู้ ไม่ตาย
อืม อืม
ถ้ามึงไม่ให้เปิดกูแต่กูยังไม่ทันได้พูดคำคมก็กระโจนใส่กูแล้วเลย
อืม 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 ไปตายอื
นี่
ม
กูอื่นน่าจะบอกให้
นี่นี่
กู
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ
กูอื่นน่าจะบอกให้
เฮ้ยกูตกใจหมดไอ้สัตว์มึงตายแน่ไอ้ ไอ้สัตว์แม่งยังไม่ตายนี่นะ มันก็อึดเกินไป
อ๋อเออขอบคุณครับลูกพี่
นะ
ที่ให้ผมมาโอเคเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดไรก็ได้นะ
เฮ้ยมันมาแล้วลูกพี่
มาแล้วแหละ
เดี๋ยวผมช่วยเอง ตูมแน่มึง
มาเลย
ในที่สุดก็หมดแล้ว
เอ้ย นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยแขนฉันขาดเลยเดี๋ยว
มาแล้ว
นายไม่รอดแน่
โอ้ยเกือบแล้ว
เออ
แม่ง
ดีนะ
แขนขาดไปแค่ข้าง
ที่ ขอให้สนุก
นั่นเราก็ไปสนุกกันด้วย
เฮ้ย ตอนนั้นเนี่ยฉันเห็นทันที จริงๆเนี่ยฉันไม่ได้หลอกนะ ว้าวหน่วยกู้ภัยมาแล้ว
โธ่เดินมาตั้งไกล
เฮ้ย
ฮะเหนื่อย
ว้าว
กว่าจะเจอ
หรือเปล่าล่ะ
จัดการได้เยอะเลย
ฮะ ไม่เป็นไรหรอก
เธอ
เออ ต้องจัดการแล้วล่ะนะ
ก็แค่พวกกระจอกนี่ ตายแน่
เฮ้ยเออ
แค่นี้
ใคร
เฮ้ย
เอง
ทำลูกน้องกู
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนคนละ
ตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กัน
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้โห
กระจอกมากนะ
นี่
แกโง่เดียวแบบนี้กูไปแล้ว
ที่นี่ไม่มีวันตายหรอกไป ไป
ดูเหมือนว่าอยากจะได้ทาง
ไม่ ตาย
อย่าพากมาอีกละเฮ้ย
จัดการยากที่
โอ้
โอ้วันนี้
หายเลยไอ้แมงมุมบ้าเนี่ย
หืม
ก็ตายจริงเลย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ มาแล้วฉันพร้อมจะจัดการมันแล้ว
ชิบหายแล้วเฮ้ยโอ้ยไม่
แก
นี่คือไหนครับ
เออ
เอ๊ะ
น้อง
ทำไมแกก็ไม่บอกนะ
โอ้ยหน้าโมโหเนี่ยโอ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหนเอาวับได้ก็ไม่บอก
กลัว กลัวมากโอ้ไปแล้ว
ออกมาเลย ได้ทางแล้ว
ได้ทางแล้วก็ได้แล้ว สร้างรถไฟรถใหญ่
แค่นี้
แค่ อย่าอู้เถอะเพื่อน
ไม่ได้เจอเธอ
แล้วเธอก็มาน่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้
อะไร ตุ้ม คิดจะแดกหัวพี่เราครับตายซะไอ้เป็ด
มึงทำได้ไงเอาถุงนี้ไปด่าเลย
ด้วย
สมน้ำหน้ายิงปืนใส่กูนะ
จัดการมัน
มึงเจอกู
เออ
ใครจะมาไปจับ
มันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว เดี๋ยวเธอมาแล้ว อยู่นี่ไหมเนี่ย
ไอ้
เดี๋ยวเธอจะรอดไหมเนี่ยโอ้
ไม่น่ามาเลยไอ้จีแม่
มันน่า
มาทำไมขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไร เจ๋ง
กูว่าแล้วเธอสวยจริงด้วย
เฮ้ย
ไม่พี่ก่อนนะ
เดี๋ยวได้ก่อนไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร สมน้ำหน้าไอ้สัสบอกแล้วว่าอย่าปากหมา
เลยนะ
หวัดดี
โอเค
ยังไงก็ไม่เราจะต้องช่วยไททันสปีกเกอร์แมนให้ได้ไม่ว่าเขาจะยังไง
มีของ เอ้ยไม่มีใครจับกูโดนหรอกไอ้ นี่แน่ตู้มไปไหนไปกับเชียร์ไหม
จะทำอะไรนะ ไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับฟู เป็นยังไงบ้างครับฟู
ไม่น่าปล่อยให้ฉันโดนทำไมเลยไอ้บ้า ปืนกูไม่อีก โอ้ย รถถังโดนทำลายจนได้
โทษฐานที่มึงไปคืนกันกูฐานที่มึงแย่งแฟนกู
นี่ไง ไม่ โอ้มึงอีกคน
ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี
ใช่ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นพระ
ฮะ เออ ถูกทำลายตอนไหนวะเนี่ย
พัง
แล้วจะ
ดูเหมือนว่าพวกนายจะทำอะไรก็ทำไม่สำเร็จ
เราไม่ได้ตั้งใจ เอ้ย นี่นะเฮ้ย
โหยเลย
เดี๋ยว ไม่ อย่า เขากลับมาแล้วแต่เขากลับมาใน
ช่างแม่มันเดี๋ยววิ่งไป
ต้องก็ไม่ใช่ทำใจ มาเลยก็พร้อมตาย
อะไรก็ขอฝากตัว
เกินไปไหมครับเนี่ย เขาโผล่มาแล้วเขาก็ทำลายล้างเลินเผ่าพันธุ์เราด้วย
สนุกไหมครับฟู โดนเหยียบสนุกไหมครับฟูอะไรครับฟู
ทำไมนายไม่มาเจอกับคนที่ขนาดเท่ากันล่ะ
ตายไปซะ เฮ้ยใครวะ
ฉันไง ฉันจะไม่เอาจริงนะบูบ
มึงเล่นอย่างนี้กูก็ไม่สนุกดีครับฟู
ู ฉันอยากทำแบบนี้ซะที่ไหนเล่า
อ้าวมีโล่เหรอครับ
ไม่อยากทำเลยนะหันหลัง
มึงทำกูทำไมครับฟู
ให้ฉันเอาพาราไซต์ออกเถอะ
ตายแน่ครับ ไม่อย่า
ทำไมนายถึงไม่เชื่อฟังฉันเลยเนี่ยนายดู
ไม่ มึงเป็นใครเนี่ย
ใครทำอะไรเพื่อน
ฉัน
อยู่ดีๆมึงก็
กู
ดูมา
โผล่มา
ตายเย้
นั่นไม่ใช่เพื่อนของแกหรอกมันคือเพื่อนของฉัน
ไอ้บ้านั่นทำกูไว้เจ็บแสบเลยนะฟ
ได้เวลาที่ฉันจะช่วยนายแล้วสินะไททันสปีกเกอร์แมน
ู เอ๊ะตัวอะไรมาเกาหลังกูเนี่ยฟู
เฮ้ย ไม่นะฉันพยายามจะช่วย
มึงตายแน่ครับฟู
ถึงเวลาที่ฉันต้องช่วยนายแล้วสินะไททันสปีกเกอร์แมน
กูชาร์จไว้นานแล้วนะ ตัวอะไรมาเกาหลังกูเนี่ย
นายอย่าฉันจะช่วยนายนะเธอ
มึงปาของชอบใส่กูเหรอแม่ เอ๊ะ
มึงเป็นบ้าอะไรวะไอ้จีมัน แม่ ไอ้โง่ไอ้มึงมาสู้กับกู ฉันจะช่วยนายให้ได้เลย นี่นะ ฉันไม่อยากเอาจริงหรอกนะ
กูเอ้ ยโอ้ตายดิยาย
หื โอ้โคตรคันเลยว่ะ ขอตบหน่อยนะ ไปนี่
ถึงเวลาที่กูต้องควบคุมมึงแล้วสินะ
โอเค ตัวอะไรเกาหลังเนี่ย
เฮ้ยอย่าทำกูซะ
โอเค กูบีบแตก
เช็คจ่ายความสำเร็จ
โอ้ยโอ้ย มันเจ็บนะรู้ไหม
พวกกูสำเร็จแน่ครับฟู เอ๊ะตัวอะไรเขาล้างกูอีกแล้วเนี่ยไม่
อีกนิดนึงนะเพื่อนอดทนไว้เดี๋ยวนายก็กลับมาเป็นพวกเรา
จ้า
เฮ้ย
จีแม่
เอาเพื่อนกูกลับมา เฮ้ยใครยิงกูวะ เออ กูจะทำสำเร็จแล้วกูไปแล้วกูไม่รอ
เสร็จแล้วล่ะเพื่อน นายไม่เป็นอะไรแล้ว
ขอบคุณที่ช่วยเหลือแรงเดี๋ยวฉันพาคิริโตะไปรักษาตัวก่อนนะ
ไม่ เธออย่าไป
ถึงเวลาที่ฉันต้องเอาไอ้นี่ออกแล้วสินะแกอยู่มากี่ EP แล้วบอกฉันมาแกไม่บอกแกตาย มาทำเพื่อนฉัน
โอ้ย เฮ้ยฮะ
ในที่สุดก็ฟื้นแล้ว
เดี๋ยวทั้งหมดนี่ฉันทำเหรอ
นายก็นั่นไง
กูไม่นะ
ไม่เป็นไร
ฉันขอโทษด้วย
ฉันให้อภัยเธอได้
ฉันโดนควบคุมฉันเลยไม่รู้ตัว บายบายนะ
ว่าไง
เดี๋ยวฉันมา
อย่างน้อยเราก็เอาเขากลับมาได้
เราเอาเขากลับมาได้ก็ดี
ระเบิดไกล
มีใครเจ้ากับบ้านนี่แน่กูได้อีกแล้วตายนะฮะ พวกแกทำลายศักดิ์ศรีของฉัน ฉันจะทำลายล้างเผ่าพันธุ์แก นี่แหละบังอาจมาทำลายศักดิ์ศรีของฉันแกตายแน่
มึงตายแน่ไม่รอดแน่
ใคร เก่ง
มึงฆ่าลูกน้อง
พอที่จะมาสู้กับฉัน
ได้นะ
อะไร แบบนี้ เออ หมาหมูดีนี่ ก็ต้องเจอหมากลับดิ ของมึงอะหมา
เฮ้ย
ตัวหมาเดียวก็ได้
เหลือไว้สักสองสามตัวก็ได้นะ นี่ยังไม่ได้โชว์งานอะไรเลย เดี๋ยวกลับมาก่อน
โอเค พวกเรารอดดีแล้วอะ โอเค เยี่ยมไปเลย